สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูป้าต่ายจะพามารู้จักกับซูโดกุรูปแบบ jigsaw 6x6 กันค่ะ รูปแบบนี้ก็จะใช้หลักการคิดเหมือนรูปแบบคลาสสิกนะคะ จะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือซูโดกุรูปแบบนี้การแบ่งห้องเนี่ยจะมีรูปร่างเหมือนกับเอา jigsaw มาต่อกัน แล้วก็แต่ละ jigsaw เนี่ยก็จะมี 6 ช่อง เดี๋ยวเรามาลองฝึกเล่นกันดูเลยนะคะ เวลาที่สอนเด็กเนี่ยนะคะ เราก็จะสอนให้เขาสังเกตทั้งในคอลัมน์นะคะทุกคอลัมน์แล้วก็ในแถว แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นรูปแบบ jigsaw เนี่ย ก็ให้เขาสังเกต jigsaw ที่อยู่แวดล้อมกันด้วย ที่อยู่แวดล้อมกันนะคะ เรามาดูตัวแรกที่เราจะเติมนะที่เห็นชัดเจนเลย ก็คือในแถวนี้ค่ะ แถวนี้ ขาดเลข3ใช่ไหมคะ ขาดเลข3ปรากฏว่าใน jigsaw นี้นะคะ เราจะเติมเลข3เลข3เลข3ไม่ได้แล้ว จะซ้ำใน jigsaw ทันที ดังนั้นเลข3ตัวแรกเลยก็จะมาเติมตรงนี้นะคะ เมื่อได้เลข3ตัวแรกแล้วมาดูความสัมพันธ์ระหว่าง คอลัมน์กับ jigsaw กันค่ะ jigsaw นี้นะคะที่มองเห็น ต้องการเลข3และเราก็จะเติมตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ซ้ำในคอลัมน์ค่ะ เติมตรงนี้ก็ไม่ได้ซ้ำใน คอลัมน์อีกเหมือนกัน ดังนั้น เลข3ใน jigsaw นี้ก็จะต้องอยู่ตรงนี้ มีเลข3อีกไหม ถ้ามองในแถวแถวนี้มีแล้ว แถวนี้มีแล้ว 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 แถวนี้ต้องการเลข3และจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ซ้ำใน jigsaw นี้อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ ซ้ำใน jigsaw นี้ ดังนั้นเลข3อีกตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็จะมาดูในแถว แถวที่เล่นง่ายก็จะเป็นแถวนี้ค่ะ เพราะว่าเหลือเลข4กับเลข6จิ้มที่ตำแหน่งนี้เห็นเลข4ใช่ไหมคะข้างล่าง เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็นเลข6ตำแหน่งนี้เป็นเลข4ค่ะ คราวนี้ลองมาดูในคอลัมน์แรกเลย สังเกตว่าถ้าเป็นรูปแบบ jigsaw อันแรกที่ชี้มาที่คล้ายๆตัวทีนะคะ จะเหลืออยู่2ตัว ก็คือเลข5กับเลข4เมื่อสอนตอนที่สอนนักเรียนหรือสอนเด็กๆนะคะ ฝึกให้เขามองซ้ายขวาบนล่างใช่ไหมคะ ถ้าเรามองฝั่งขวาปุ๊บ ตรงนี้จะเติมเลข5ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลข5อยู่ตรงนี้ เมื่อเลข5อยู่ตรงนี้เลข4ก็ต้องอยู่ ตรงนี้ ดูความสัมพันธ์นะคะ ในคอลัมน์ก็จะเหลือตัวเดียวแล้วค่ะ เลขที่ขาดหายไปของคอลัมน์นี้ก็คือเลข6เติมเลข6ลงไป คราวนี้เรามาลองดูความสัมพันธ์ระหว่างจิ๊กซอว์กับแถวนะคะ ดูแถวนี้กับจิ๊กซอว์ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ในจิ๊กซอว์นี้ในแถวนี้ ต้องการเลข 1 เลข 5 เลข 4 แต่มันก็คืออยู่ในจิ๊กซอว์อันนี้ใช่ไหมคะ เลข 1 เลข 5 เลข 4 เลข 3 เลข 6 ดังนั้นตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็นเลข 2 ในจิ๊กซอว์นั่นเองค่ะ เมื่อได้เลข 2 ในจิ๊กซอว์แล้ว ในแถวก็จะเหลือเลข 4 กับเลข 1 ก็ใส่ได้แล้วมองบนล่างซ้ายขวาใส่เลข 1 ลงไป ใส่เลข 4 ลงไปค่ะ คราวนี้ก็จะง่ายแล้วนะคะ ดูในคอลัมน์ที่ 5 เหลือเลข 5 กับเลข 6 เลข 6 อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เลข 5 ตรงนี้เลข 6 ค่ะ แล้วมาดูใน คอลัมน์ถัดมา เหลือเลข 2 กับ เลข 1 นะคะ มองตำแหน่งนี้เห็นเลข 2 ตรงนี้เป็นเลข 1 ตรงนี้เป็นเลข 2 ดูในแถวค่ะ แถวนี้เหลือเลข 6 กับเลข 1 ใช่ไหมคะ เลข 6 กับเลข 1 ก็เติมได้เลยค่ะ จากนั้นมาดูตัวสุดท้ายในคอลัมน์ เหลือเลข 5 ค่ะ เติมลงไป ดูในจิ๊กซอว์ก็ได้นะคะ เหลือเลข 4 กับเลข 1 เติมได้ไหมคะ ยังไม่ได้เนาะ เลข 4 กับเลข 1 ทดไว้ ลองมาดู คอลัมน์นี้ช่วยได้ไหมเอ่ย เหลือเลข 4 กับ เลข 1 เหมือนกันนะคะ จะช่วยได้แล้ว เพราะว่าถ้ามองฝั่งขวาก็จะเห็นเลข 4 ตรงนี้ต้องเป็นเลข 1 ดังนั้น ตรงนี้ที่เราทดไว้ ตรงนี้ก็เป็นเลข 4 ตรงนี้เป็นเลข 1 ตัวสุดท้ายในแถว 1 2 3 4 เลข 5 ค่ะ ตัวสุดท้าย ใน แถวและก็ในจิ๊กซอว์ด้วย 1 2 3 5 6 เลข 4 ค่ะ ซึ่งจะสัมพันธ์กันนะคะ 1 2 3 4 5 6 เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ แนะนำให้เขาตรวจ ทั้งในคอลัมน์ทุกคอลัมน์เลย ในแถวทุกแถวและก็ในทุกจิ๊กซอว์ต้องตรงตามกติกา เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกับจิ๊กซอว์ในรูปแบบที่ยากคิดซับซ้อนขึ้นนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย